อ้าวทุกคน วันนี้นะคะ เราจะไปตกปลากันไกลมาก เราต้องใช้ คู่รถคู่ใจช่วยนะคะรถซาเล้งของเฮียนุชนี่เอง <laughs> นี่ของเราก็พร้อมนะคะ ตอนนี้ กำลังขนของขึ้นรถ เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะแว้นรถคันนี้ไปที่หมายตกปลากันนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันดีกว่า
เฮ้ย ไปค่ะ ถ่ายคลิป ไม่บอกไปไกล เราวันนี้เราไปไกลมากค่ะทุกคน
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะกบก็จะให้พี่นุชผูกเบ็ดก่อนเพราะกบก็ยังผูกไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่
ง่าย
<coughs> ตอนนี้พร้อมมากเลยทุกคน พร้อมได้ม้า
ม้าอะไร
ก็ม้าไงปลาม้า
เออ มันมีม้าสองม้านะม้าเหี่ยวกลับมีม้าสองม้านะม้าเหี่ยวกลับ
<laughs> อันนี้ม้านี่ค่ะม้าปลาปลาม้า เมื่อวานไซส์น้อยไปหน่อยวันนี้เราเอาไซส์ใหญ่
ประมาณสัก5 โล
โอเคประมาณนั้นสวย
ได้เกิดเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูเนี่ยตอนเราหย่อนเบ็ดแล้วก็ได้ปลาทีเดียวดีกว่า
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับช่อง KobSan Channel นะคะวันนี้กบจะพามาตกปลานะคะ ที่แม่น้ำเจ้าพระยาข้างฝั่งนะคะเขื่อนหน้าบ้านเราปากซอยเรานี่เองไม่ได้ไปไหนไกลเลย ก็เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้างแล้ววันนี้กบจะมา test เหยื่อมิสเตอร์สันด้วยนะทุกคน test เหยื่อแบบหมายธรรมชาติเลยทุกคน แบบข้างตลิ่งแล้วก็ตีออกไปแบบประมาณนี้ไม่ไกลมากทุกคนแค่เราไปข้างหน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกันบ้างเพราะกบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ปลาอะไรไหม เพราะว่าไม่เคยมาตกตรงนี้เหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันก็เดี๋ยวมาดูเนี่ยว่าจะได้ปลาอะไรไปดูกันเลย let's go สถานการณ์ตอนนี้ก็คือดึบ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 อยู่บนหัว
อะไรอ่ะเหาเหรอ
ฮะ
อยู่บนหัวดึบ
มันดึบดึบ เออดึบดึบอยู่บนหัวนะคะ ไม่รู้ว่าปลาหางแดงวุ้ยสวายขึ้นทุกคนเมื่อกี้ใครเห็นมั่งซ้ายมือ ใช่ป่ะสวายป่ะ
ลูก
ไม่รู้ว่าปลาหางแดงมันตอดคันแรกอยู่ไหมทุกคนคันยาวสุดอ่ะ มันดึบดึบดึบอยู่อย่างนั้นอ่ะ เพิ่งเราหย่อนลงไปเมื่อกี้นะ แล้วเดี๋ยววันนี้กบจะมาเทสเหยื่อมิสเตอร์สันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวตกตะกร้อด้วย แล้วก็ใช้ลูกกุ้งด้วยแล้วก็ตกตะกร้อด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรบ้าง หมายธรรมชาตินะคะแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วเราก็มากับเฮียนุชนะคะ <laughs> มากับอาเฮีย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าปลาจะกินคันไหนก่อน โอเคทุกคนนี่เราก็ได้เหยื่อมิสเตอร์สันมาแล้วนี่ วางขายตามร้านค้าทั่วไปแถวสามโคกนะทุกคนสามารถไปสั่งซื้อได้นะเดี๋ยวเราจะมาทำกัน มีดอยู่ไหนวะ
ตัวมาเนี่ย
เดี๋ยวรอมีดก่อนทุกคน อาสันได้ปลาแล้วนน มิสเตอร์สันตอนนี้มิสเตอร์สันไปถ่ายคลิปลงตะข่ายแล้วทุกคนนนได้ปลาแล้วได้ปลาแล้ว มาทุกคนเรามาต่อเลยอันนั้นปล่อยเขาวันนี้เราแยกกัน1 วันนะคะ แยกย้ายกันทำคลิปทำมาหากิน แล้วก็เหยื่อมิสเตอร์สันก็จะมีนี่นะทุกคนหัวเชื้อนะคะนมเนยนะคะหอมมากสามารถผสมไปกับเหยื่อได้เลย เดี๋ยวเราแกะกันดีกว่าแต่ถ้าบางอันที่แบบเหยื่อ มันแตกอ่ะหัวเชื้อมันแตกไปในอาหารอ่ะก็ไม่ต้องคิดไม่เป็นไรทุกคนเพราะว่ามันก็อยู่ในนี้แหละอยู่ในอาหารของเราเนี่ยแหละ
ก็ตกแค่นี้ก็ได้แล้ว
มาเดี๋ยวเราผสมหัวเชื้อกัน อันนี้กลิ่นนมเนยนะหอมมาก ผสมไปเลย แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงใช่ปะ ใส่น้ำไปนิดนึง ใช่ไหมพี่นุช ใส่แม่งไปในนี้เลย
เออพรมเอาพรม
พรมๆใช่ไหม
เออ
เราก็จะปั้นลงไปตีลงไป ดูดิ
เอาพรมเอาเดี๋ยวเละ
ในนี้ก็มีส่วนผสมหลายๆอย่างทุกคนมีทั้งพวกอาหารเม็ดแล้วก็ทำแบบ จะพูดยังไงเดียก็ยังไม่ค่อยรู้นะแต่รู้แค่ว่ามันมีพวกอาหารเม็ดแล้วก็มีพวก
ลำขนมปัง
ลำขนมปังแล้วก็พวกแล้วก็ใส่นี่ด้วยนะ
แล้วก็ไอ้นั่น ไอ้
ถั่งเช่าใส่ถั่งเช่าด้วยนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เราจะหูยหอมมากทุกคนใส่นมเนยลงไปแล้วหอมมาก
สั่งข้าว
ก็เดี๋ยวเราจะใส่น้ำสักหน่อยนึงนะ ดูนะเอาน้ำหน่อยนะ
เดี๋ยวนะ
พรมๆมาใช่ปะแล้วเราก็ขยำ
พรมแล้วก็ขยำขยำ
ยังไงอ่ะพี่ขยำแบบไอ้นี่เหรอ
ขยำแค่พอ
ที่เราใช้เหรอ
ให้เรา
อย่าให้เละนะ
ไม่เอาน้ำไม่หนัก
เอาน้ำแม่น้ำปลากินน้ำ
เหรอ เอาโอเคทุกคนเอาน้ำแม่น้ำนะ
โอ้โห
พรมๆมาแล้วก็รู้ว่าพรมประมาณไหนก็พอปั้นได้อ่ะ พอแบบปั้นได้ทุกคน ได้ไหมพี่
ยัง
เอาอีกใช่ไหมน้ำอ่ะ
ใช่
ชึบ ก็สูตรใครสูตรมันเลยนะนี่ก็เป็นสูตรของกบนะ ตกได้ปลาก็คือว่าถือว่าโอเคแล้ว โอเคตอนนี้มันก็เริ่มปั้นได้แล้วเดี๋ยวเราไป ใส่ตะกร้อแล้วตีกันดีกว่าปะไม่มีการเสียเวลาไป
น้ำเยอะด้วย
มาทุกคนเราจะใส่ตะกร้อนะ
ผม
ใส่ไปในกิ๊บ แล้วเราก็จะปั้น ตะกร้อเราก็ใช้เป็นตะกร้อทั่วไปนะทุกคนซื้อได้ตามร้านเป็ดตกปลาทั่วไปเลยเพราะมันไม่มีสปอนเซอร์ใดเข้ามาทั้งสิ้น ลงทุนเองทุกอย่าง
ข้าวจะซอยบ้านหนูเนี่ย
เราก็ได้ปั้นไว้แล้ว
กินไม่ถูกเลยแดมอมั่งเลนี่มั่ง
ดันเข้าไปเลย สั่งซื้อได้ ในเพจของมิตรเหยื่อตกปลามิตรสันได้เลยนะแล้วก็ตามร้านค้าแถวสามโคกนะคะ แล้วก็ปั้นไปประมาณนี้ แล้วก็ ใส่โฟมกี่อันอ่ะ
ไก่ทุกเบ็ด
เอาทุกเบ็ดเหรอ
ทุกตัว
ได้
ตัวจบอ่ะ
ฝังไปเลย
ปักเลย
ลูกใหญ่ลูกเล็กผสมได้เลยใช่ไหมพี่นุช
เออได้หมด เหี้ย
อุ้ย
ไอเด็กหัวทิ่มเลย
ใช่เหรอ
แหม
ผมไม่ทันวัวไก่กระจาย
ใส่ให้ครบทุกอันนะทุกคน เสียงอะไรวะ อีกอันนึง
เออตกใจเลย
พี่นุชแล้วยังไงไอ้พวกเนี้ย
ก็ปล่อยไว้งั้นแหละ
ฝังไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
ปิดไปข้างนี้และอันเนี้ย
อ่า
ปล่อยไว้งั้นแหละ
ปล่อยมัน
ไม่ต้องใส่อะไรเลย
ไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเราตีเลยทุกคน
แล้วมันใส่ไม่พร้อมยังใส่ไม่พร้อมด้วยดิ
ฮะ ใส่ไม่โฟมอ๋อใส่โฟมด้วย
มันต้องไปเหน็บไงไม่ต้องไปเหน็บเขา
เพื่อให้ปลามันเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เพื่อให้ปลาเวลามันมากินอาหารแล้วเม็ดโฟมลอยเข้าปาก
อ๋อ เราพร้อมที่จะตีออกไปข้างนอกแล้ว ตีไปให้ไกลที่สุดอะ ให้โดนหัวมันจะสั่นฝั่งนู้นอะ
ดูด้วยว่าพันปลายเปล่าอะไรก็เปล่า ให้ดูตากล้องก็ได้
หัวใครหัวมัน
เกี่ยวตากล้องอ่ะ
ดูท่าพี่แหม่มเลย
ผมหลบเลยอ่ะ
หัวกูเนี่ย
มันยังไม่อยู่นั่งรถเลยเห็นไหม
เดี๋ยวก่อนนะตีไปกลางคลองนั่นเลยใช่ปะแล้วเบ็ดคันอื่นอะเป็นไรวะพี่นุช
เนี่ย มีเตียงนี้ก็ขวดไปนู้น
อุ้ย
นั่นไง เตียงนี้
นี่เหรอ
เออ
แล้วเราหอบไปนู่นเลยเหรอ
เออ
ตั้งหลักดีๆแต่ถ้าหนึ่งติด โอเคพร้อม
เออ
สวย
แจ๋ว
สวย
สวยสวย
โอเค เดี๋ยวเจอกัน ทุกคนตอนนี้กินแล้วนะ
หางแดงแน่เลย
วัดไหนปะ
เย็ดแค่ตัวเริ่มเลย ว่าแล้ว
เล่นไงวะ
มาแล้วมาแล้วต้อนรับแขกหน่อย
โอ้ โห หมาเอาอะไรอ่ะเอาได้แล้วเหรอ
อ่ะ
นี่ดูหนูนี่หมา อันนี้ลูกกุ้งหรือว่าอะไรพี่
ลูกกุ้ง
แกอยู่วะเล่นไปเล่นมาไม่อยู่นะ
วางไว้ดิมา เอาสวบก่อน
อยู่ครับกระทิงครับ
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
กระทิงกระทิง
พี่รู้ว่าปลากระทิง
จริงเหรออ๋อกระทิงมาเจอกันดิ
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ไม่ใช่ปลาไหลไฟฟ้า
เฮ้ย
อุ้ย ไฟฟ้า
ทุกคนได้ปลากระทิงนะคะ
ไอ้เหี้ยน้ำกระเด็น
ปลากระเด็น ได้ปลากระทิงนะคะทุกคนสีมันน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวต้องปลดก่อน นี่โอเคทุกคนนี่เราได้2แต้มนะกินพร้อมกันเลยเบ็ด ก็อันนี้เป็นปลากระทิงแล้วก็อันนี้เป็นปลาหางแดงนะคะที่ตกได้ทั่วไปเลยแต่ปลาเนี้ยเขาว่าหายากก็ไปตกต่อเลยทุกคน เมื่อกี้ปลามันกินนะทุกคน แล้วมันก็นิ่งไปแล้ว เอ้า อยู่แล้วครับ
แม่เลย ด่านะ
อยู่เอ้า หลุดวัดเบาไป
แล้วดูหน้าเอ่ย
ปลาหลุดให้หนูทำหน้ายิ้มเนี่ยเหรอ ปฏิกิริยานะคะ เดี๋ยวรอมันดึบๆก่อนมันน่าจะต่ออยู่เฮ้ยมันกัดแล้วมันปล่อยว่ะโอ้โหเดี๋ยววางเดี๋ยวจับเดี๋ยวอะไรกัน
ตีเหยื่อใหม่
เอาดิ เอาดิ
ชึบ อยู่ครับ อยู่ครับเอาติดครับ เขี่ยติดเลยหลุดค่ะทุกคน โอ้ย เมื่อกี้ว่าม้าอ่ะ
อะไร
ม้ามักม้าปลาม้า ทุกคนอยู่นะไม่รู้ปลาอะไร
เอาวันนี้มาคนเดียวเหรอลูก
ใหญ่ด้วยไอ้เหี้ยติด
ปล่อย
อยู่ด้วยนะเมื่อกี้
ว่าเพลงปิดก่อนเถอะมันจะถ่ายคลิป มันไอ้นี่ลิขสิทธิ์
ไม่รู้ติดว่ะไม่รู้ติดอะไรอ่ะหินเหรอ ตรงเนี้ย
นั่นน่ะเออ
ไหน พ่อ
เอาไม่มึนลองไปดูดิ
อ๋อผัดวุ้นเส้นมาให้แม่สั่ง
เหี้ยทำไมวัดแล้วหลุดวะ
ทุกคนหมด ไหนอยู่อ่ะ
อยู่นะเมื่อกี้อยู่แล้วก็หลุด อยู่แล้วก็หลุด
โอ้ปลาดำเมี่ยมเลย จากบ้านยัง ปลากิน อ่า
ว่าแล้วเมื่อกี้มันตอด ตอดอยู่เลย มาให้อยากแล้วก็จากไป กินสักทีเหอะตอดนานละ ชึบ ติด
กูว่าไม่เหลือ อีหน้าอย่างเงี้ย
ไม่หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
ปลาหลุด
ปลา
เฮ้ยเฮ้ย ปลาอยู่เปล่า ปลาถุงวะ
หายที่น้ำมั่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาหมาครับปลาหมาปลาหมา
เอามา
ปลาม้าปลาม้า
ขึ้นเร็วๆโอ้โห
ปลาม้าปลาม้าแว้นเย้ถือว่าวันนี้ได้แต้ม
สวยเลย
<laughs> ใหญ่กว่าเมื่อวานหน่อยโอเคทุกคนนี่ได้แล้วครับปลาม้า มาครับ ม้าที่ไม่ใช่ม้านั้นอ่ะ <laughs> ทุกคนโหดีใจมากเลยได้ม้าแล้วอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปตกกันต่อดีกว่าไป
มาเอ้ย
โอ้ยกูก็กลัวมันจะกระเด้ง
ปลาคันนี้วางคันนี้กินเลยครับ
ชึบ
เดี๋ยว
ดูนี้ทุกคนปลาอะไร อยู่ปะวะ
มันเป็นฝูงอะวะ
ล่อนเชียไม่อยู่ เมื่อกี้เกือบติดแล้วอะดีมันหลุดมา เมื่อกี้เกือบติดอ่ะน่าติดท่อหรือติด หลังวัดก่อนดีกว่า
เออ มันไม่ทันกัน
เฮ้ยเฮ้ยอยู่
มันมาจะวางติด ใจเย็นใจเย็นเออใจเย็นโอ้ยปลาอะไรวะ เอาไม้เพื่อวะ
ปลาหมาวะครับ
เฮ้ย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 ใหญ่ใหญ่
ใจเย็นใจเย็นครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปกระทิงครับกระทิง
โอ้ยกระทิง
กระทิง
ใหญ่ครับ
ตัวเริ่มเลย
โอ้โหทุกคนได้กระทิง
ขึ้นมาตัวใหญ่ด้วยกล้องขึ้นมายก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสาย
ยกดิ
โอ้โห
ได้กระทิงแล้วทุกคนเอากดอยู่ไหมน่ะ
ตัวใหญ่เว้ย
กด
ถือมือนิ่งๆดิ
นี่จับนี้จับสายปล่อยสายก่อนดิปล่อยสายก่อน
ดิ้นไม่เป็นไรกบไม่เป็นไรมันดิ้นเฉย
ปล่อยสายที่ลอกก่อน
โอเคทุกคนได้กระทิงแล้วนะคะอันนี้ตัวใหญ่มากแล้วลายก็น่ากลัวมากด้วย โอเคไปหมดโอเคทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้ปลานะได้ประมาณ1ตัวแล้วก็ปลากระทิง2ตัวแล้วก็ปลาหางแดงแล้ว1ตัวถือว่าวันนี้โอเคมากเลยมาแป๊บเดียวเองอะคือวัดแบบวางปุ๊บอะวางแบบเบ็ดปุ๊บก็ปลาก็แบบต่ออย่างเงี้ยทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราดูผลงานกันดีกว่าว่าเราจะได้ปลาอะไรบ้าง โอเคแล้วมันเริ่มมีแบบว่าหลุดขาดด้วยนะแบบที่เราได้ปลาแล้ววัดแล้วก็ไม่อยู่ก็มีแบบว่าแบบไม่ติดตอติดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันก็แบบ อย่างว่าในแม่น้ำเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างในแบบในน้ำในอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรถือว่าวันนี้ถือว่าโอเคมากเลยหมายธรรมชาติและเราได้ปลาที่เราไม่เคยเห็นหลายชนิดเลยเหมือนกันโอเคค่ะ let's go
ตัวนี่ตีไปตรงบ้านเนี้ยพี่นุชมุมไอแนวเห็นแนวเสาบ้านนะขับตีไปตกอยู่หน้าแนวเสาบ้านอะเสาไอ้บ้านที่มีคน
อืม
ไปตกอยู่เลย
เนี่ยปลาอยู่ท้ายท่อ
นั่นแหละ
ไว้คันส้มสองทีเนี่ยที่ปลาม้ากับปลากระทิง
ก็มาเลย อ้าวโอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้นะมีพลังงานบางอย่างกับคันนี้นะเหมือนมันต่ออยู่นะเมื่อกี้
เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้ ตัดไปก่อน
อาจารย์พระอาทิตย์ไปอยู่ไหนหมดเนี่ย
โอ้ย
อะไรวะ
เอาปล่อยเลย อยู่นะครับ
เอา
เอา
ไอ้เหี้ย รุด
อ้าวมึงไม่ไหวแล้วเหรอ
อ้าวได้แล้วทุกคนตอนนี้พี่มิ้นได้ปลาแล้วไม่รู้ปลาอะไร
กระทิงแล้วครับ
เอากระทิงอีกแล้วโห
เวียดด้วยเฮีย
วันนี้นะคะวันนี้โหกระทิงแบบ
โอ้ยมันเหมือนงูเงี้ย
เดี๋ยวพี่อย่าเข้ามาใกล้หนูก็พอ
ลายมันเหมือนงูเลย
นี่นะครับ
เซียนกระทิงนะคะพี่มิ้น สุดยอด ไปเก็บ
ตาลอยๆมากเลย
โอเคทุกคน
มีนี่ไหม ยืนกันเลย ยืนกันเลย
ทุกคนของอะไรกันนะ
จะถีบไง
โอเคเราโหเฮ้ยปลารอดปะเนี่ยเอารอด
มึงไปยืนดิ
เดี๋ยวนี้เราจะปิดคลิปไปนะทุกคน
สวายเหรอ
เราจะปิดคลิปไปนะวันนี้เราได้ปลาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 ตัวนะคะ ปลากระทิงก็ได้ประมาณ3ตัวแล้วก็ได้ปลาพวก ปลากระมังเหรอพี่นุช ปลากระมัง1ตัวแล้วก็หางแดง2ตัวแล้วก็ปลาม้า1ตัวนะคะปลาม้าน้อยของเรา โอเคถือว่าวันนี้ถือว่าโอเคมากเลยค่ะทุกคนที่เราได้ปลาขนาดนี้เนาะเป็นปลาหลายสายพันธุ์เหมือนกันนะแล้วเราก็จะเอาปลาม้าแต่ว่าได้เพียงตัวเดียวแล้วก็ไซส์น้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมา ตกกันใหม่นะคะทุกคนโอเคนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กดเลยนะเป็นกำลังใจให้กดทำคลิปต่อไปบ๊ายบาย